ถ้าฝนไม่มาอีกก็น่าจะ ลดลงแล้วล่ะนะ เป็นฝนปกตินะ ฝนตกตามฤดูกาลไม่ใช่พายุนะ เห็นในวัดใหญ่โยมส่งรูปให้ดูน้ำเอ่อขึ้นไป ตามท่อระบายน้ำ ตอนนี้หลายเส้นก็ผ่านไม่ได้แล้วตอนนี้นะ ถ้าพิษโลก ยังหนักขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึง จังหวัดที่ ต่ำลงไปนี่จะ ขนาดไหนนะ ต้องทำใจนะลาวเขมรโดนนะงั้นนะน้ำท่วมนะงั้นปีนี้นะพายุ หลายลูก นะ เวียดนามก็สาหัสสากรรจ์นะ ฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะ ประโยชน์ของการอยู่ในแอ่งกระทะนะจังหวัดตัวจังหวัดพิษโลกนะอยู่ในแอ่งกระทะ นะพายุมาก็ไม่ค่อยจะโดน นะน้ำท่วมก็น้อยนะ แต่เวลาหน้าร้อนก็ร้อนตับแตกนะ <laughs> อบอ้าวอย่างนั้นนะลมก็ไม่ค่อยจะผ่าน นะก็มีทั้งบวกทั้งลบนะจริงชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นนะ มันจะต้องมีดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่ง อยู่ตลอดเวลานะเป็นเรื่องปกติ นะทำยังไงแล้วก็แค่ยอมรับมันแค่นั้น ยอมรับมันเป็นอย่างนั้น เห็นข่าวในลาวนี่ สถานที่ท่องเที่ยวนี่ระเนระนาดโดยเฉพาะพวกเรือนแพทั้งหลายนะกลางแม่น้ำ เจอกระแสน้ำพัดพังพินาศกันเป็นแถวไปหมดนะ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนั้นนะย้อนกลับมาดูตัวเองนี่แหละ กลับมาอยู่กับกายกับใจตัวเองให้ดี เห็นบวกลบอยู่ข้างในนี่แหละไม่ได้อยู่ข้างนอกที่ไหนหรอก นะทั้งดีทั้งชั่วก็อยู่ในนี้ นรกสวรรค์ก็อยู่ในนี้นะ พระเจ้ากับพญามารก็อยู่ในนี้นะอยู่ในอยู่ในจิตของเราเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะเอาส่วนไหน ออกมาใช้แค่นั้นเอง แต่ความชั่วมันนำทางชีวิตนะชีวิตก็มีแต่ หลงทางลงต่ำไปเรื่อยแค่นั้นเอง นะถ้าเอาความดีมานำ นะชีวิตก็มีแต่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ต่อให้เจอเหตุการณ์ร้ายๆนะ ก็ยังนึกถึงความดีเอาความดีเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตอยู่ได้อย่างเงี้ย นะต่อให้ถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งถูกคดโกงอะไรมาจากไหนก็ช่าง นะเอาความดีเป็นตัวนำไม่โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทนะกรรมใครกรรมมัน นะใครทำก็ได้รับผลแห่งกรรมนั่นก็แค่นั้นแหละ ไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วนะ ถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้ ก็ไม่ไปวุ่นวายต่อยอดกรรมอย่างนั้น นะ แต่ถ้าทำไม่ได้นะ ก็ ชีวิตเราก็จะมีแต่จะพังพินาศแค่นั้นเอง นะ ยิ่งโกรธยิ่งเกลียดยิ่งอาฆาตพยาบาทสุขภาพจิตก็เสีย สุขภาพจิตที่มันย่ำแย่ก็นำพาให้สุขภาพร่างกายพังพินาศไปด้วยแค่นั้นเอง นะ หน้าดำคล้ำเครียด นะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ตามมาแล้วทีนี้เป็นปกติอย่างนั้น นะ มันวางใจให้เป็นแค่นั้นเอง ถ้าเราเป็นนักภาวนาก็อย่าให้เสียชื่อ นะขยันนั่งสมาธิแต่เวลาความทุกข์โผล่เข้ามาตัวไม่รอด จมดิ่งทุกทีอย่างนี้นะ นะเพราะฉะนั้นเราภาวนาเพื่ออะไรก็เพื่อการนี้แหละเพื่อที่จะทำให้ใจตัวเองไม่ทุกข์ วันนี้ อัดรายการของคลิกใจให้ธรรมเนี่ยมีคำถามหนึ่งบอกว่า โยมก็ทำบุญมาตั้งเยอะทำดีมาตั้งมาก ทำไมพายุพัดบ้านพัง เออถ้าบ้านพังอยู่หลังเดียวก็ก็แปลว่าวิบากกรรมส่งผลรุนแรงไงแต่ถ้ามันพังทั้งหมู่บ้านก็ไม่ได้แปลว่าเราซวยคนเดียว นี่มันเรื่องธรรมชาติใครจะไปห้ามมันได้ โยมก็ทำดีมันตั้งเยอะทำไมน้ำท่วมเงี้ย ไม่ใช่ทำดีเพื่อ เอาไว้เป็นกระสอบทรายกันน้ำที่ไหน นะ ทำดีเพื่อไม่ให้ใจตัวเองทุกข์แค่นั้นแหละ แม้เราจะทำดีอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าผลแห่งกรรมชั่วมันจะไม่ส่งผลเมื่อไหร่ ยังไงมันก็ส่งผล อุตรดิตถ์ตายตั้งหลายศพเนี่ยเห็นไหมเนี่ย น้ำป่าทะลักมานะเอาไม่ทันนะ นะ เพราะฉะนั้น นะถ้าเราไม่ได้ถึงก็ต้องพิกลพิการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ เสียชีวิตไปก็แปลว่ายังมีโอกาสที่จะ ทำความดี นะเพื่อที่จะให้ผลแห่งกรรมดีนะส่งผลต่อไปแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นถ้า เราจะต้องเจอเรื่องโชคร้ายบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก นะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยยังไงก็ต้อง เจอดีมั่งเจอไม่ดีมั่งในเรื่องปกตินะโชคดีบ้างโชคร้ายบ้างเรื่องธรรมดา แต่เจอแต่โชคดีอยู่ทั้งชาติเนี่ยชีวิตจะมีความหมายอะไรน่าน่าเบื่อ นะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น นะหรือถ้าโชคร้ายอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะก็ไม่รู้จะเกิดมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะ ต่อให้เกิดมาพิกลพิการก็ยังมีเรื่องโชคดีแทรกเข้ามาอยู่ดีนั่นแหละ นี่ไม่ต้องพูดถึงมนุษย์ขนาดหมาแมวเนี่ยเกิดมาเป็นอบายภูมิด้วยซ้ำไป มันก็มีทั้งเรื่องโชคดีทั้งเรื่องโชคร้ายใช่ไหม ที่ยังไม่ใช่เรื่องโชคละเรื่องผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่มันส่งผล ดีก็มีเจ้าของที่ดีเอาไปเลี้ยงเนี่ยนะ บางทีก็ถูกว่าปล่อยวัดอย่างเงี้ยนั่นเอง บางทีการปล่อยวัดก็กลายเป็นว่ามีอิสระมากกว่า นะเลี้ยงอยู่ในบ้านก็ไม่มีอิสระอะไรอย่างเงี้ย มันมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะเพราะนั้นอย่า อย่าไป มองโลกในแง่ร้ายซะจนเกินเหตุ อย่างน้อยภัยธรรมชาติทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นก็เป็น เรื่องกระตุ้นเตือนเราให้ต้องเฝ้าระมัดระวังเตรียมตัวให้พร้อมแค่นั้นเอง ต่อไปโลกก็จะยิ่งกว่านี้นะ พายุจะแรงขึ้นน้ำจะท่วมบ่อยขึ้น อากาศจะร้อนมากขึ้นอะไรอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะ นะ หิมะขั้วโลกละลายมากขึ้นแผ่นดินจะจมน้ำมากขึ้นอะไร มันมีแต่จะมากขึ้นมากขึ้นนะ ก็ไม่ได้แปลว่าพอมันจะมากขึ้นแล้วมันจะต้องตายไปหมดทั้งโลกมันเป็นไปไม่ได้ นะ คนก็จะปรับตัวไปตาม เหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นก็แค่นั้นเองมนุษย์นี่เป็นสัตว์ ประเสริฐชนิดหนึ่งที่สามารถปรับตัว อยู่กับโลกได้ง่ายกว่าสัตว์ชนิดอื่นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ปรับใจของเราตอนนี้นะถ้าเจอ เหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นที่ไม่พึงประสงค์เนี่ยนะ จะอยู่ยังไงไม่ให้ทุกข์ นะคนอื่นเขาก็เจอเหมือนเราดีแหละไม่ใช่เราโชคร้ายอยู่คนเดียวเราเรามีแต่เพื่อนร่วมทุกข์อยู่เต็มโลกตอนนี้ คนนั้นก็ทุกข์เรื่องหนึ่งคนนี้ก็ทุกข์อีกเรื่องหนึ่งอย่างนั้นนะ มีใครมั่งบอกว่าสุขอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไม่มันไม่มีมันเป็นไปไม่ได้ นะสุขบ้างทุกข์บ้างนี่เรื่องปกติ โชคดีบ้างโชคร้ายบ้างเรื่องปกติแค่นั้นเอง นะถ้ายอมรับว่ามันแค่เรื่องปกติเรื่องธรรมดาอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่วุ่นวายหรอก แต่วันนี้น้ำจะท่วมเอาก็ดี ฝึกไว้บ้างนะถ้าปีต่อไปมันจะท่วมอีกเราจะวางใจยังไงหรือเดือนต่อไปมันท่วมอีกเนี่ย บางที่เดี๋ยวท่วมสองรอบสามรอบแล้วเนี่ย ย้ายที่ดีไหม หรือจะ ซ่อมบ้านยังไงให้มันเหนือน้ำให้มันพ้นน้ำ นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็คิดได้เองมาว่ามันก็เดี๋ยวก็มีทางออกเองตอนนี้มันอาจจะตัน อาจจะเจอทางตัน ไม่รู้จะไปยังไงเศรษฐกิจก็แย่ อะไรเงี้ยนะ ตันแล้วทำยังไงตันก็ถอยออกมาแค่นั้นเอง นะเดินไปเจอทางตันทำยังไงล่ะก็ถอยออกมาเสียเวลาหน่อยหาทางใหม่แค่นั้นแหละง่ายๆตันแล้วจะไปนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่จะมีประโยชน์อะไรนะ คร่ำครวญวุ่นวายทนทุรายโทษโน่นโทษนี้อยู่แก้อะไรไม่ได้ ถอยแค่นั้นหัดถอยเป็น หัดแพ้ให้เป็นแค่นั้นแหละชนะบ้างแพ้บ้าง เรื่องปกตินะชีวิตเป็นอย่างนั้น นะก็ยอมรับมันซะว่ามันเป็นธรรมดา เหมือนเรานั่งสมาธิเดี๋ยวก็สุขบ้างเดี๋ยวก็ทุกข์บ้างเรื่องปกติมันแปลกตรงไหน เดี๋ยวก็สงบเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่าน นะแล้วพระเจ้าสอนยังไง สอนมาให้รู้แค่นั้นเอง จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านจิตสงบก็รู้ว่าจิตสงบแค่นั้น นะจะไปตีโพยตีพายวุ่นวายอะไรกับมันนะ ก็รับรู้ว่ามันเป็นอยู่อย่างนั้นนะ ชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้โลกก็เป็นอยู่อย่างนี้นะแค่นั้นเอง นะ ฝึกใจตัวเองให้มองว่านี่มันเป็นเรื่องธรรมดา นะว่าถ้าน้ำจะท่วม นะก็แปลว่า นะเจออีกหลายบ้านไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียวเราท่วมอีกหลายบ้านนะนะแค่นั้นเลย ถ้าไม่ท่วมละก็โชคดีไปแต่ก็อย่าประมาทนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ คนถ้ามันจะซวยนะถ้าไม่เจอเจออย่างหนึ่งก็เจออีกอย่างหนึ่งอยู่ดีนะ เวลาเคราะห์หามยามร้ายขึ้นมาเนี่ยมันจะมักจะซวยซับซวยซ้อนนะ ซวยเรื่องหนึ่งเพราะยังมีเรื่องอื่นแทรกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะนี่เป็นธรรมดา แต่พอพ้น ความ โชคร้ายพวกนี้ไปได้ทีนี้ก็จะเจอเรื่องดีๆเข้ามา ที่จริงถ้าเราเกิดมาพอสมควรก็จะเห็นสภาพอย่างเงี้ยสภาวะอย่างเงี้ยเกิดขึ้นในชีวิตเราเป็นเรื่องปกติมาก นะพอโชคดีมาทุกอย่างก็มักจะมีเรื่องดีๆเรื่องโน้นเรื่องนี้โผล่เข้ามาพอผ่านพ้นไปก็จะมีเรื่องซวยตามมาอีกสลับสับเปลี่ยนอย่างเงี้ย นะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะใหม่ๆอาจจะตื่นเต้น นะแต่พอเจอบ่อยๆเข้าก็จะเข้าใจแล้วชีวิตมันเป็นอยู่อย่างนี้นะ ยิ่งถ้าอายุมากๆแล้วต้อง ต้องเข้าใจชีวิตนะชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้นะ นะถ้าอายุมากก็ยังคร่ำครวญวุ่นวายอยู่เวลาเจอความทุกข์มาเนี่ยแปลว่าไม่ได้เรื่องอะไร แก่เปล่าเฉยๆไม่มีประโยชน์แค่นั้นเอง นะ เห็นว่านี่คือเรื่องธรรมดา ธรรมดาธรรมชาติธรรมะเรื่องเดียวกันนี่แหละธรรมะที่กำลังแสดงตัวอยู่ให้เราเรียนรู้ทำความเข้าใจกับมันนี่นั่นเอง นะอย่าไปวิ่งหนีความจริง ของชีวิตนะ หนีก็ไม่ได้ห้ามมันก็ไม่ได้ ต่อต้านก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องเจออยู่วันยังค่ำ กรรมใครกรรมมันเนี่ยนะ นะเพราะฉะนั้นเวลาเจอเรื่องที่ไม่ดีขึ้นมาก็ ถ้าวางใจยอมรับได้มันก็ไม่ก่อทุกข์ให้กับตัวเองไม่ไปต่อกรรมใหม่ขึ้นมา ต่อกรรมใหม่คืออะไรก็เวลาจิตมันเศร้าหมองนั่นแหละมันก็ไปสร้างอกุศลกรรมขึ้นมาในจิตตัวเองนะ พอเจอบ่อยเข้าก็เศร้าหมองบ่อยเข้าก็เพี้ยนไปเลยทีนี้ ก็แค่นั้นเองนะ มันกรรมชั่วบางอย่างก็ทำเองนี่แหละ ถ้าพูดแบบสมมติเนี่ยนะเรานี่แหละทำเอง เจ้ากรรมนายเวรเรานี่แหละทำเองนะเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงก็คือเราเห็นไหม ก็ส่งผลที่ตัวเราเองอยู่อย่างนี้แหละ จะมีใครมาทำให้ ถ้าพูดโดยปรมัตถ์ก็ไม่มีอย่างนั้นมีแต่กุศลกรรมอกุศลกรรม ที่ทำงานอยู่แค่นั้นแหละ โดยธรรมชาติ ถ้ามีสติสัมปชัญญะรู้ทันอยู่นะ นะเวลากุศลเกิดขึ้นมันก็ดับไปแค่นั้นถ้าไม่มีสติรู้ทัน มันก่อให้เกิดการกระทำตามมาแค่นั้นแหละ กระทำที่ไม่ดีตามมากรรมการ อกุศลกรรมตามมา นะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งผล เป็นความทุกข์ตามมาพอผลแห่งความทุกข์เกิดขึ้นก็ กุศลอกุศลก็ทำงานต่ออีก วนเวียนซ้ำซากเป็นสังสารสังสารวัฏภายในจิตของเราอยู่อย่างนี้ นะนะให้ไปสังเกตดู จะค่อยจะทำให้เราค่อยๆเข้าใจอ๋อความเป็นธรรมดาเป็นเช่นนี้เอง นะความเป็นธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เองจะค่อยเข้าใจชัดเจนขึ้นมาเอง อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน